ใช้เพียวนี่เนี่ย มันจะลดต้นทุนผลผลิตก็ได้เท่ากับที่เราใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนเยอะๆ
ถือว่าไม่แพงหรอกครับสองร้อยสองร้อยเนี่ยถ้าเล่นจริงๆถือว่าไม่แพง
คุ้มยิ่งกว่า ใช้ปุ๋ยยี่ห้อดังๆอีกครับ
ฉีดโคตรงามเลย
ลดต้นทุนอะไรลงได้บ้าง
ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ลุงมีต้นทุนอะไรที่ลดลงบ้างหลังจากที่ใช้เพียว
ก็ปุ๋ย ปุ๋ยแหละอันดับหนึ่งปุ๋ย ยาฆ่าแมลงแมลงนี่แหละครับไม่ได้ฉีด
ไม่ฉีดเลยนะ
ฉีดแต่เพียวอย่างเดียว
เคยใส่ไร่หนึ่งสองลูกสามลูก ก็ใส่ลูกเดียวได้ใช้ดีเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่เปิดตัวทีแรกๆเลย เพียว ยอมรับว่าดี
ครับ
เยี่ยม
ก็คิดว่ามันไม่แพงมากเราก็ซื้อได้พอใช้แล้วดีก็เลยสั่งต่อ คุ้มค่าค่ะคุ้มค่า
ก็อยากบอกให้ใช้เพียวจ้ะได้ผลดีลดต้นทุน ลดการใช้ปุ๋ยลดการใช้ยาเยอะ
ก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วดูนี่ดีกว่า
เคยใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมาไหม
ใช้เคยใช้ใช้มาเยอะ
ไม่ดีเหรอครับ
ดีแต่ตอนแรกพอช่วงหลังไปแล้วก็
เพราะเราเรายืนหยัดในคุณภาพ
บริษัทเขาก็มีความมั่นคงไม่เคยมีประวัติว่าจะเจอปุ๋ยปลอมหรือว่าผลิตภัณฑ์ปลอมอะไรมาขายอย่างนี้มาผมมาใช้นี่แล้วผมสังเกตดูว่าใช้ได้
ครับพอใจใช่ไหม
พอใจพอใจ
ผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวัง <laughs> พอใช้ยี่ห้ออื่นก็ใช้มาเยอะแล้วล่ะ
ฮะ
มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยติด
ครับ ปัญหาเรื่องหนอนเจาะต้นแล้วก็หนอนเจาะใบหนอนกินใบ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเพราะว่าฉีดไปนะผมจะดูเลยโอ้โหใบมัน พึดไปหมดเลย
ครับ
มันใบมันจะดกมากมันได้ผลเนี่ยผมถึงได้ ผมถึงได้บอกโอ้แน่นอนเขาบอกก็ประทับใจประทับใจที่ว่าลูก ติดดกแล้วก็ใบเขียวสมบูรณ์ดีโตเร็วด้วย
ครับ
โตโตเร็วอย่างนี้ต้องเพียว
โปรโมชั่นครบเซ็ตชุดที่สองจัดเต็ม เพียวหนึ่งเพียวสองเพียวเวิร์กเพียวพาวเวอร์อย่างละหนึ่งขวดและเพียวผงห้าซองปกติ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทลดเหลือ สามพัน บาทแถมฟรีเพียว เอ็กซ์ เจ็ดซองมูลค่า สองพันแปดร้อย บาทและเสื้อยืดหนึ่งตัวฟรีๆทันที โปรโมชั่นสุดคุ้มชุดที่สองลดต้นทุนเพียวหนึ่งเพียวสองเพียวเวิร์กเพียวพาวเวอร์อย่างละหนึ่งขวดเพียวผงสิบห้าซองปกติ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ลดเหลือ ห้าพัน บาทแถมฟรีเพียว เอ็กซ์ สิบห้าซองมูลค่า หกพัน บาทและเสื้อเชิ้ตหนึ่งตัวฟรีๆทันที พลาดไม่ได้แล้วกับผลิตภัณฑ์ดีๆราคาไม่แพงตอบโจทย์เกษตรกรได้ครบ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ไลน์ แอทไซน์ เกษตรเพียว ดับเบิลยู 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 ดอท เกษตรเพียว ดอท คอม เพียวนวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย